สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมานำเสนอนะครับสาระความรู้เกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับในชีวิตประจำวัน ซึ่งท่านอาจจะได้ นำทิปแล้วก็เทคนิคนะครับ ที่มีนะครับ ไปใช้เพื่อ ปรับปรุงการทำงานนะครับหรือช่วยให้งานท่านสำเร็จนะครับได้ เร็วยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการนะครับ ค้นหาไฟล์ในเครื่องแบบ รวดเร็วนะครับ โดยใช้โปรแกรม หนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Everything นะครับ ซึ่งโดยปกติเวลาเราจะหาไฟล์นะครับที่อยู่ในเครื่องนะครับนะหลายท่านก็อาจจะใช้แบบ Search นะครับ พิมพ์ชื่อลงไปใน ช่อง Search นะครับของ เนี่ยอย่างผม ต้องการหาไฟล์นะครับที่มีชื่อขึ้นต้นด้วยคำว่าคำสั่งนี่นะครับ ผมก็จะพิมพ์ลงไปนะครับ แต่ตามที่ เคยทำมานะครับจะสังเกตว่า โปรแกรม Windows นะครับจะทำการหานะครับนะ ซึ่งในแต่ละครั้งนี่ก็จะใช้เวลามากนะครับนะกว่าจะเสิร์ชเห็นนะครับนะ ก็จะหาไปทีละไดนะครับนะ ค่อยหาไปหาไปนะครับกว่าจะเห็นนะครับ ก็จะใช้เวลานานมากนะครับ แต่มันจะมีโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะช่วยท่านนะครับในการค้นหาโปรแกรม หรือค้นหาไฟล์ต่างๆนะครับใน คอมพิวเตอร์นะครับให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับโปรแกรมนี้มีชื่อว่าโปรแกรม Everything นะครับ อันนี้ก็ปล่อยให้หาไปก่อนนะครับนะ เดี๋ยวกว่าจะหาเห็นนะครับนะกว่าจะมานะครับ โปรแกรมนี้นะครับท่านสามารถที่จะ Download ได้ที่เว็บไซต์เนี่ยนะครับนะ www.voitool.com นะครับนะซึ่ง เป็นโปรแกรมฟรีนะครับใช้งานได้นะครับ เวลาติดตั้งโปรแกรมก็ง่ายๆนะครับนะก็เข้ามาหน้านี้นะครับ หน้านี้นะครับ แล้วก็เลือกนะครับว่าท่านใช้ Everything OS ของท่านเป็นเวอร์ชันไหนนะครับนะ เป็น x86 หรือ x64 นะครับก็ไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ของผมจะเป็น x64 ก็ คลิก Download นะครับ จะเลือกเป็นแบบ save file นะครับนะ save file โปรแกรมเนื้อที่ไม่เยอะครับเล็กๆนะครับนะโปรแกรมเนื้อที่ไม่เยอะเล็กๆนะครับตอนนี้ก็จะทำการ Download มานะครับ เมื่อ Download มาเสร็จนะครับท่านก็ทำการ setup นะครับ โดยการดับเบิลคลิกนะครับโปรแกรมนะครับ อันนี้ก็ตกลงไปนะครับ I agree นะครับตกลงนะครับ เขาจะถามว่าติดตั้งไว้ที่ไหนนะครับปกติมันก็จะเป็น default ไว้ตัวนี้อยู่แล้วนะครับนะก็นิกไปนะครับ อันนี้ก็ setting data นะครับอยู่ตรงไหนนะครับนะอันนี้ก็ ไม่ต้องสนใจนะครับก็ next ไปเลยนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็น option นะครับนะเช่น check for update ก่อน start up อย่างเงี้ยนะครับนะ อันนี้ผม ให้ start on system start up นะครับให้ start everything ทุกครั้งอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จะ install ไปเลยนะครับ เมื่อเสร็จนะครับติดตั้งเสร็จแล้วก็ finish นะครับ finish ผมจะลองเปิด run everything ขึ้นมาก่อนนะครับ ปกติเวลาเราเปิดไฟล์มาครั้งแรกนะครับโปรแกรม Everything นี่ก็จะทำการ สร้าง ไฟล์ดัชนีไว้นะครับไว้ในโปรแกรมนะครับ เพื่อให้ท่านค้นหาง่ายขึ้นนะครับค้นหาง่ายขึ้น ในการค้นหาครั้งต่อไปนะครับ อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับตอนแรกๆนะครับแต่หลังจากนั้นก็เวลาค้นหาจะไม่นานนะครับ เช่นเมื่อกี้ผมหาคำว่าคู่มืออย่างเงี้ยนะครับนะท่านก็สามารถที่จะพิมพ์ลงไปได้เลยนะครับ หาไฟล์ที่ชื่อว่าคู่มืออย่างเงี้ยนะครับนะ มันก็จะขึ้นมาให้อัตโนมัตินะครับนะ คู่มือนะครับ เร็วด้วยนะครับเร็วด้วยนะครับ เนี่ย ท่านก็สามารถที่จะหาไฟล์ได้ง่ายขึ้นนะครับเร็วขึ้น อย่างจะหาคำว่าเบาหวานอย่างเงี้ยนะครับนะ เนี่ยก็จะดึงขึ้นมาให้นะครับเร็วนะครับนะ สามารถ แต่ถ้าเราไปใช้แบบเดิมนะครับนะตอนนี้ก็จะใช้เวลานานนะครับนะแบบค้นหาแบบเดิมนะครับ กว่าจะหาเห็นนะครับเนี่ยตอนนี้ยังหาไม่เสร็จเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเร็วนะครับนะเร็วในการค้นหานะครับค้นหาด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับที่ควรจะมีไว้สำหรับเครื่องของเรานะครับโปรแกรมที่มีชื่อว่า Everything นะครับ Everything เวลาเรียกใช้ก็ ปกติมันก็จะอยู่ตรง เดสก์ท็อปอยู่แล้วนะครับนะเดสก์ท็อปอยู่แล้ว ท่านสามารถที่จะลากมาไว้ตรงนี้นะครับตรงนี้ได้นะครับ นะ ลากมาไว้ตรงนี้แล้วก็เวลาเปิดใช้ก็เปิดขึ้นมานะครับนะ จะสังเกตว่ามันจะทำการ เรียงดัชนีไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ท่านแค่พิมพ์ลงไปนะครับ ค้นหานะครับ เช่นผมหาคำว่าเบาหวานนะครับ เบาหวาน เร็วไหมครับ เวลาเปิดใช้งานนะครับถ้าเจอไฟล์แล้วก็ดับเบิลคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ ลองคลิกตัวนี้ได้เลยนะครับนะเปิดขึ้นมาได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะสะดวกนะครับในการค้นหานะครับนะโดยเฉพาะคนที่ เก็บไฟล์ไม่เป็นระเบียบนะครับนะหรือมีไฟล์เยอะแยะนะครับหลายไฟล์ ในนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากอีกทิปนึงนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับอย่าลืม Subscribe กันนะครับ สวัสดีครับ